ภาคที่สามที่ขาดการติดต่อไปเมื่อวานนี้ครับตอน สิบโมงครึ่งนะครับมีการปูพรมค้นหาครับทั้งทางภาคพื้นดินรวมทั้งทางอากาศจนถึงเวลานี้คุณผู้ชมครับมีข่าวด่วนแจ้งเข้ามาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจากทางแม่ทัพภาคที่สามยืนยันนะครับว่าพบร่างของทหารบางส่วนแล้วซึ่งเสียชีวิตแล้วนะครับบริเวณอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะครับล่าสุดจะเป็นอย่างไรติดตามได้กับคุณอารยาโพจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่เชิญเลยครับ
ค่ะและล่าสุดนะคะตอนนี้ทางทีมค้นหานั้นก็พบร่างของพลตรีนพพรเรือนจันทร์แล้วนะคะเป็น ร่างของท่านที่ติดอยู่ภายในเครื่องบินนะคะส่วนอีกสองร่างนั้นก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกันค่ะตอนนี้เองนะคะแม่ทัพภาคที่สามนั้นเองนะคะก็ได้สั่งให้ทำการค้นหาอีกสองร่างนะคะในขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีนะคะว่าในขณะนี้ได้สั่งให้แม่ทัพภาคที่สามนั้นดำเนินการช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่นะคะเนื่องจากว่าทั้งห้าคนนั้นปฏิบัติหน้าที่อย่างดีที่สุดนะคะแล้วก็ได้ทำหน้าที่เพื่อชาติด้วยค่ะในขณะที่ทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามเองนะคะบอกว่าณตอนนี้จะเดินหน้าหาอีกสองท่านนะคะเพื่อที่จะ นำร่างกลับขึ้นมาค่ะในส่วนของการที่จะนำร่างทั้งของพลตรีนพพรและก็อีกสองร่างนั้นขึ้นมานั้นในขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะซึ่งณตอนนี้ก็ขอร้องสื่อมวลชนนั้นไม่ให้ลงไปยังจุดที่เกิดเหตุด้วยค่ะปฏิบัติการค้นหาในวันนี้ถือได้ว่ายังคงเดินหน้าต่อไปนะคะเพื่อที่จะหาอีกสองร่างค่ะในขณะที่จุดที่อยู่ใกล้ๆกันกับที่ เจอก่อนหน้านี้นั้นอยู่จากห่างจากศูนย์เรดาร์ของดอยอินทนนท์นั้นไม่ไกลนักนะคะแล้วก็เป็นจุดที่ได้มีการพบชิ้นส่วนบางส่วนด้วยนะคะในขณะเดียวกันค่ะณตอนนี้เองนะคะทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามเองก็กำลังที่จะประสานไปเพื่อที่จะพบ ขอข้อมูลเพิ่มเติมว่าอีกสองรายนั้นหาเจอหรือไม่นะคะและตอนนี้ก็จะมีการย้ายศูนย์บัญชาการที่นี่นั้นไปยังที่ทางกิ่วแม่ปานนะคะเพื่อที่จะไปตั้งกองอำนวยการที่นั่นค่ะ และในส่วนของการ คำยืนยันเดี๋ยวเราสอบถามกับทางผู้บัญชาการอีกทีหนึ่งนะคะ
ยอดเขาสองสี่สี่ห้าตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับอยู่ใน รอบของพื้นประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะทางผู้บัญชาการเองนะคะก็
เจอตัวเฮลิคอปเตอร์แล้วแล้วก็
กำลังที่จะให้ข้อมูลนะคะ
ท่านที่เราเจอก็คือท่านผู้บัญชาการมณฑลเนี่ยนะครับติดอยู่ในตัวเฮลิคอปเตอร์เสียชีวิตนะครับ
ค่ะผบคะ
อีกสองท่านที่กระเด็นออกมาเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าเป็นท่านใดมั่งนะครับแล้วก็กำลังหาเพิ่มเติมอีกสองท่านอยู่
ค่ะผบคะในส่วน ในส่วนของการที่เจอเจอทางพลตรีนพพรนะคะณตอนนี้นะคะก็ร่างนี้เราสามารถที่จะนำร่างของทางพลตรีนพพรออกมาได้หรือยังคะ
ตอนตอนนี้ยังฮะเรายังไม่ให้เรายังไม่ให้ขยับชิ้นส่วนใดทั้งสิ้นนะครับตอนนี้เรารอทางหมอทางแพทย์ทางอัยการและก็ทางตำรวจลงไปในพื้นที่ก่อนนะครับ
สภาพร่างกายของท่านนั้นถือได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
สภาพร่างกายของของท่านนพพรเนี่ยผมยังไม่กล้ายืนยันเพราะว่าทางชุดไม่ได้รายงานละเอียดมานะครับเพราะว่ามันติดต่อลำบากแต่ทราบว่าเป็นท่านแน่นอนครับ
ค่ะแล้วอีกสองท่านที่เจอ
อีกสองท่านที่เจอก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นนักบินหรือช่างเครื่องนะครับเพราะว่าเพราะว่าทางชุดเขาไม่สามารถแยกแยะได้แต่ว่าเป็นท่านใด
จุดที่เราเจอร่างกับกับตัวเครื่องนะคะอยู่ห่างจากจุดที่เจอเป็นหางเครื่องแล้วก็เป็นเอกสารมากน้อยแค่ไหนคะ
ประมาณร้อยร้อยถึงสองร้อยเมตรนะอย่างนี้ก็อยู่ในบริเวณนั้นทั้งหมดฮะบริเวณนั้นครับ
ทีนี้นับจากนี้วิธีการดำเนินการที่จะนำขึ้นมาค่ะแน่นอนว่าณตอนนี้ทุกคนรอคอยว่าภายในวันนี้จะสามารถนำขึ้นมาได้หรือไม่โดยต้องรอพรุ่งนี้คะ
เออเราต้องนำขึ้นมาภายในวันนี้ให้ได้ครับนะครับจะจะมืดค่ำยังไงก็ต้องวันนี้นะครับถ้ายิ่งเราชบห้าท่านแล้วก็ยิ่งยิ่งดีนะครับเราจะได้นำไปพร้อมกันนะครับแต่ถ้าอีกสองท่านยังไม่พบเนี่ยเราอาจจะต้องตัดสินใจนำสามท่านนี้ไปก่อนนะครับครับจุดที่จะนำไปก็ขั้นต้นคือที่โรงพยาบาลค่ายกวิระที่เชียงใหม่ครับครับ
แล้วในส่วนของครอบครัวนะตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับครอบครัวทั้งทั้งห้าท่านบ้างไหมคะ
ครับสำหรับครอบครัวก็ทาง ทางทุกภาคส่วนนะครับเราตั้งความหวังไว้เมื่อเช้าว่า ทุกท่านน่าจะมีชีวิตอยู่เราหวังเช่นนั้นนะครับแล้วเราเองเราก็พยายาม แข่งกับเวลานะครับเพราะมันเลยไปสี่เลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้วนะครับแต่เมื่อเรามาเจอสามท่านที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยเราก็ เสียใจนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับโดยเฉพาะครอบครัวของท่านพลตรีนพพรเรืองจันทร์ท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่นะครับซึ่งท่านเป็นผู้ที่ทำงานขยันขันแข็งมากนะครับท่านไปทุกพื้นที่ที่มีปัญหาแต่แล้วไปด้วยตัวท่านเองทุกครั้งนะครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
และนั่นก็เป็นคำยืนยันนะคะของทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามนะคะ ต้องถือได้ว่าการปฏิบัติการค้นหานั้นก็ยังคงเดินหน้าค้นหาต่ออีกสองร่างนะคะและถือได้ว่าตอนนี้นั้นปาฏิหาริย์ไม่มีจริงค่ะสำหรับในกองทัพภาคที่สามค่ะนับจากนี้นะคะเราก็ต้องคอยติดตามว่าการที่จะนำร่างของทั้งสามท่านโดยเฉพาะพลตรีนพพรนั้นจะกลับขึ้นมาได้อย่างไรบ้างค่ะและทั้งหมดนี้เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่อริยาโพจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ